และนี่คือไฟ LED อเนกประสงค์ไร้สายครับนี่มาเป็นตัวในกล่องง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
555 Infinity
ไม่ต้องพูดทำเพลงแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ทดามโอ้อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับเนี่ยมีคู่มือผมดูมาให้แล้วดูวิดีโอผมเป็นคู่มือแทนนะครับมาดูของทั้งหมดก่อนละกันนะครับเนี่ยโอ้โหเพียบไปหมดเลยนะครับเอาไล่ทีละอันเอาส่วนที่สำคัญก่อนนะครับนี่คือไฟ LED ของเรานะครับตัวนี้เป็นตัวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ1มีรีโมทด้วยนี่ควบคุมได้แล้วก็มีแผ่นที่ติดด้านหลังนะครับเพราะตัวนี้เป็นระบบแม่เหล็กนี่สามารถติดได้นะครับเดี๋ยวเขาบอกวิธีใช้นะแล้วก็อันนี้เป็นกาวสองหน้านะครับแปะติดได้แล้วก็ใส่ชาร์จนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวไร้สายครับสามารถเปิดได้เลยนี่ด้านข้างนี้ครับมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะครับโฟกัสไหม นี่ครับปุ่มเปิดปิดแล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จนะครับเราเปิดก่อนนะครับแล้วพอเราต้องการเปิดครับนี่ด้านบนเป็นระบบสัมผัสเห็นไหมครับ ติดเลย เปลี่ยนแสงเปลี่ยนแสงปิด มีไฟทั้งหมด3สีและสามารถปรับระดับได้ด้วยครับนี่ไฟที่1ไฟขาวกดค้าง1ครั้ง ค้างไว้เลยมันจะเบาจนสุด สุดเท่านี้ปล่อยแต่ถ้ากดค้างอีกครั้งหนึ่งจะกลายเป็นเพิ่มความสว่างแทน ก็เพิ่มได้จนสุดเท่านี้เห็นว่า ทั้ง3สีทำได้เหมือนกันหมดเลยปุ๊บเป็นสีเหลืองกดค้าง ไม่ขึ้นก็ลง2อย่างอันนี้เบาลงสุดนะครับกดค้างเอ้ามันนี้กดเปลี่ยนไฟไปโดนเปลี่ยนไฟซะแล้ว <laughs> เอาไหมนี่เหลืองอันนี้เป็นไฟผสมเหลืองขาวนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆที่ตัว ข้างหน้าจอมันเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับมองเห็นไหมมันเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับเวลาให้แสงออกมามันจะทำให้แสงดูสว่างและดูแข็งแรงนะครับประมาณนั้นผมอธิบายไม่ถูกนะที่สำคัญก็คือมีระบบรีโมทด้วยนี่ที่ผมให้ดูไปนะครับรีโมท สามารถใช้รีโมทในการควบคุมเปิดปิดและตั้งเวลาได้ดีสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอาจจะไปติดอยู่ที่สูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนานๆจะเอาลงมาชาร์จทีอะไรแบบเนี้ยใช้รีโมทก็ได้แต่ถ้าไม่ใช้รีโมทปุ๊บติดอยู่แล้วก็สามารถมากดเปิดปิดได้ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะแล้วแต่คนถนัดละกันนะครับแต่เขามีมาให้รวมถึงสายชาร์จนะครับสายชาร์จก็เป็นอย่างยาวและสายหนาอย่างดีเลยนะไม่ใช่แบบของเล็กๆก้องแก้งอย่างนั้นเลยนะครับเป็นหัวไมโครนะครับเผื่อใครที่เก็บพกตัวนี้แล้วมีอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันขอแค่เป็นหัวไมโครชาร์จได้นะครับ นี่แหละอันนี้คือตัวทีเด็ดเลยครับเราต้องการจะเอาไฟเนี่ยไปไว้ตรงไหนเอาอันนี้ติดกำแพงไว้ก่อนแล้วก็พอจะติดก็เอาไฟไปแปะวางไว้แค่นี้จบเลยนะครับเมื่อต้องการจะชาร์จก็ดึงออกมาแล้วชาร์จได้เลยเป็นระบบแม่เหล็กมันดีมากตรงนี้ผมชอบตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบแม่เหล็กนะ หัวท้ายตรงนี้ไม่ได้มีบอกนะครับติดได้เลยนะเจ๋งอ่ะสุดยอดเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้จริงๆให้ดูละกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้คือกำแพงของเรานะเดี๋ยวเราถอยไป นั่นหน่อยให้เราเห็นนะครับ นี่นะครับนี่คือกำแพงของเราเป็นกำแพงไม้สมมุติว่าผมมีบ้านไม้หนึ่งหลังแล้วกันนะครับ เป็นกำแพงอยู่อย่างนี้ผมอยากจะติดตรงนี้นะครับเราก็เอา กาวที่เขาให้มานะครับติดได้เลยนะหรือว่าในกรณีนี้ผมใช้เป็นเทปนาโนก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> กลัวเดี๋ยวมันจะติดไม่ได้กลัวเดี๋ยวมันจะแกะไม่ออกนะครับสำหรับไม้ เพราะมันก็ค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันนะครับโอเค คือกาวสองหน้าที่เขาให้ ถ้าติดก็คือติดไปเลยนะ <laughs> ติดแน่นไปเลยนะครับผมใช้เป็นกาวนาโนนะเทปนาโนปึ๊บ โอเคสมมติว่าต้องการติดอย่างนี้นะครับเราก็ไปติดไว้เลย จึ๊บ เดี๋ยวกดให้แน่นๆก่อน โอเคแบบนี้นะครับแล้วเราอยากจะไว้ตรงนี้แล้วก็เอาไฟไปติดเพราะมันเป็นแม่เหล็กไง เห็นไหมอยู่ได้เลย ไฟมันจะแบบเฉียงลงแบบนี้หรือว่าจะเอาเฉียงขึ้นหน่อยก็ได้มันปรับได้นะครับมันเหมือนมันเป็นระบบแม่เหล็กอะมันแม่เหล็กแรงสูงมันดูดนะถ้าเราบางทีเราไว้ข้างกำแพงสูงๆใช่ไหม จะส่องลงทางเดินอย่างเงี้ยก็ควรต้องเฉียงลงหน่อยแบบนี้นะครับแต่หรือถ้าเกิดไว้ในที่ไม่ได้แบบต้องการเฉียงลงอ่ะแล้วก็ปรับขึ้นได้นะมันปรับได้แม่เหล็กแรงสูงนะครับอันนี้กรณีนี้ผมเอาลงไว้อย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นเวลาส่องว่าอะไรอย่างนี้นะครับกดเปิดได้เลยเห็นไหม มองเห็นของเลยนะบางทีเราอาจจะทำ ต้องการใช้เขียนหนังสือตรงนี้หรือว่าทำงานอะไรพวกงานประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็สามารถวางได้สมมติ อันนี้แล้วกันนะตัวนี้ นะ บางทีปิดไฟก่อน ปิดไฟก็เห็นตัวเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเลยเปิดไฟสักหน่อยนี่ อะไรประมาณนี้เห็นไหม มีเงา มีน้ำมีนวลเลยเห็นไหมครับเจ๋งอ่ะ เนี่ย ที่ผมชอบนะครับก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์ของเขาเหมือนอย่างตรงเนี้ยผมติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอ้ยตรงนี้ไม่อยากใช้ละบางทีแบบเราจะเปลี่ยนมุมบ้านเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเอาออกตัวนี้แล้วก็ถอดออกไปติดตรงอื่นได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ด้วยว่าเราติดยังไงเหมือนอย่างเงี้ยผมติดด้วยกาวนาโนเราสามารถถอดไปไว้ตรงอื่นก็ได้จะติดตรงอื่นตรงไหนยังไงก็ได้นะครับมันก็อิสระใช้ได้หมดเลยนะ <laughs> เจ๋งนี่แหละคือ มันอเนกประสงค์นะผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วแบบตัวเล็กกระทัดรัดแค่นี้เองแบตหมดก็ดึงมาชาร์จได้เลยนะครับมันดีตรงนี้ ถ้าเป็นตัวที่มันดึงออกมาไม่ได้แบตหมดปุ๊บทำไงเราทีนี้เราต้องหาสายชาร์จไปเสียบมีปลั๊กไหมไม่มีใช้ power bank โอ้โหเหนื่อยเลยตัวนี้แบตหมดปุ๊บดึงออกมาชาร์จเสร็จปุ๊บติดกลับปุ๊บใช้ได้ใหม่อีกทีสุดยอดอ่ะสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับนี่ก็คือไฟ LED อเนกประสงค์อีกหนึ่งตัวที่ผมมาแนะนำนะครับมันใช้งานง่ายใช้งานได้ดีนี่ปิดไหม สุดยอดเลยนะอ่ะของมารีสิครับที่ใต้วิดีโอแล้วกันบอกเลย <laughs> ราคาดีมากนะ ทุกคนซื้อได้แน่นอน แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ไฟก็ถือว่าแรงอยู่นะ ถ้าเกิดแบบเปิดแบบสว่างสุดก็แรงนะครับ เปิดเบาสุดก็มองเห็นนะ เปิดแรงสุดก็แรง คือเนี่ยผมส่องเข้าตาแสบตาเลยนะครับนี่ก็แล้วแต่การใช้งานด้วยแล้วกันนะครับ ชอบไฟสีไหนเลือกได้มี 3 สีนะครับ เยี่ยมฉันจะบอกครับ สนใจก็ลิงก์ใต้วิดีโอผมหาให้หมดเลยทั้ง Shopee TikTok และ Lazada นะครับ ติดไปเลยนี่เผื่อบางทีผมจะทำรีวิวทำอะไรตรงนี้จะได้แบบส่องไฟลงมาอย่างนี้ เยี่ยมเจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ออกมา หรือว่าของที่มันอเนกประสงค์ของที่มันใช้งานได้ดีแบบนี้เอ้ยที่มันตอบโจทย์ชีวิตเราแบบเนี้ยผมจะได้มารีวิวเพื่อทุกคนได้รู้จักกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ